ทั้งหมดค่ะขณะนี้วงล้อตั้งอยู่ที่หมายเลข สาม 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 นะคะและในวันนี้ได้รับเกียรติจากพนักงานหมุนที่เป็นข้าราชการทหารจากกรมกำลังพลทหารบกมาร่วมหมุนวงล้อกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยค่ะ ต่อไปประธานกรรมการจะได้นำลูกบอลสีแทนตำแหน่งรางวัลเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมเพื่อเสี่ยงลำดับในการออกรางวัลโดยให้สีเหลืองแทนตำแหน่งรางวัลที่สองมีห้ารางวัลเงินรางวัลรางวัลละ หนึ่งแสน บาทค่ะ สีชมพูแทนตำแหน่งรางวัลที่สามมีสิบรางวัลเงินรางวัลรางวัลละ สี่หมื่น บาทค่ะ สีเขียวแทนตำแหน่งรางวัลที่สี่มีห้าสิบรางวัลเงินรางวัลรางวัลละ สองหมื่น บาทค่ะและสีน้ำเงินแทนตำแหน่งรางวัลที่ห้ามีหนึ่งร้อยรางวัล เงินรางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เมื่อท่านประธานได้นำลูกบอลสีทั้งสี่สีเข้าใส่ในภาชนะเรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะหมุนเพื่อให้ลูกบอลสีคละกันหลังจากนั้นท่านประธานจะเสี่ยงจับขึ้นมาได้สีอะไรก็จะทำการออกรางวัลในตำแหน่งนั้นๆตามลำดับค่ะ ท่านประธานเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้สีชมพูค่ะแทนตำแหน่งรางวัลที่สาม จะออกรางวัลที่สามด้วยเครื่องออกรางวัลอัตโนมัติมัลติพีคติดต่อกันไปสิบรางวัลเงินรางวัลรางวัลละ สี่หมื่น บาทโดยท่านประธานกรรมการจะไปประจำที่เครื่องออกรางวัลและกดปุ่มให้ลูกปิงปองหมายเลขคละกันเมื่อเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดปุ่มเลือกลูกปิงปองหมายเลขลูกปิงปองที่ลอยขึ้นด้านบนของเครื่องทั้งหกหลักคือหมายเลขที่แสดงผลรางวัลค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่สาม ออกรางวัลที่สามครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก สองหกเจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง สองหกเจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง ออกรางวัลที่สามครั้งที่สอง เลขที่ออก